กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพบกับเมฆสาธุพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ ยังไงฝากติดตามผมนะครับ อย่าลืมเมฆสาธุพระเครื่องนะครับ ช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วยนะวันนี้ เอาเป็นว่าผมบอกเลยนะ ผมมีเหรียญดีๆ อีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆให้ หามาเช่าใช้บูชากันนะครับ จะเก็บไว้เป็นนะครับสินทรัพย์ภายในอนาคตก็ได้นะครับ เรียกได้ว่ามีเงินประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ไม่เกิน 30,000 ผมให้เต็มที่เลยนะครับ ก็สามารถครอบครอง อริยสงฆ์เหรียญนี้เอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นพระเครื่องเกจิอาจารย์ท่านไหนรุ่นไหนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะอ้าวมาดูกันนะครับ นี่ บอกเลยนะ หากันไว้ใช้นะพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่ศรี ฉันทสิรินะครับ เป็นเหรียญรุ่นเหรียญมหาลาภนะอายุ 126 ปี รุ่นหนึ่งนะครับนี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ การพิจารณาเหรียญนะพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ดูให้คมชัดเข้าไว้ นะเป็นการแกะบล็อกสด ตัวหนังสือ รูปทรงหน้าตา แม้แต่สบงจีวรจะมีความคมชัดมากๆอ่ะโอเค เรามาฟังกันนะครับว่าหลวงปู่ศรีท่านเป็นใครมาจากไหนนะ หลวงปู่ศรีฉันทสิริ วัดถ้ำเขาบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตัวท่านเองได้รับฉายาว่าเป็นพระอรหันต์7แผ่นดิน นะครับ นั่นหมายถึงว่าท่านอายุยืนยาวถึง 128 ปี นะครับ ตั้งแต่ ปีพุทธศักราช 2392 นะจนถึง 2520 โอ้นานมากนะพี่ๆนะครับ เป็นผู้ทรงรัตตัญญูนะครับ คือผู้รู้ราตรีนาน ประดุจดั่งอรหันต์ร่วมสมัยพุทธกาล คือพระอัญญาโกณฑัญญะ นะครับ เถระเอตทัคคะ ในทางรัตตัญญู นะ มีคนเคยพูดคำกล่าวนี้ไว้ว่านะ ขอให้ตัวท่านเนี่ยได้กราบหลวงปู่ศรีแค่ครั้งเดียว หรือแม้แต่กราบสรีระสังขารของท่านเนี่ยด้วยจิตบริสุทธิ์ ท่านจะรู้แจ้งเห็นจริงว่าพระอรหันต์นั้นศักดิ์สิทธิ์เพียงใดนะครับ หลวงปู่ศรี นะครับ เกิดในราวปีพุทธศักราช 2392 นะครับ และก็มรณภาพลงในปี 2520 โอ้โห เรียกได้ว่า อายุท่านยืนยาวมากๆนะครับ ตัวท่านเองไม่ใช่คนนครสวรรค์นะท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะ ท่านเกิดที่บ้านหนองฮะ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ นะครับ ท่านมีพี่น้อง นะ ถึง 6 คน ร่วมท้องเดียวกันนะ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ นี่ แล้วบอกเลยนะครับ ตัวท่านเองอ่ะ ในอดีตเนี่ย ท่านเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน ขยันทำมาหากินมากๆนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ข้ามไปถึงตอนที่ท่านได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์กันแล้วนะพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เดิมตัวท่านเองอ่ะท่านไม่ได้ชื่อศรี นะครับ ท่านชื่อว่าเด็กชายลี นะครับอ่ะก้าวไปถึงตอนที่ท่านบวชเลยแล้วกันนะ ตอนนั้นนะท่านเริ่มบวชเณรนะครับ โดยใครเป็นอุปัชฌาย์รู้ไหม นะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี พี่ๆเพื่อนๆน่าจะรู้จักเกจิท่านนี้เป็นอย่างดีนะครับ นะ จึงนับได้ว่าเด็กชายลีเนี่ยได้บวชเป็นสามเณรที่วัดระฆังเมื่อปีพุทธศักราช 2407 นะครับ เมื่อมีอายุได้ 15 ปี พอบวชเป็นสามเณรแล้วเนี่ยก็ใกล้ชิดนะครับ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี และก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่านะครับ ร่ำเรียนอักขระขอมไทย และก็ร่ำเรียนการเสกและการทำผงปัทมัง อันเป็นตำราโบราณที่สืบทอดมาจากสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี นะครับ ที่ถ่ายทอดให้กับเณรลีตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเท่ากับว่าสามเณรีเนี่ยมีความสามารถ ได้เรียนรู้นะครับกับทางสมเด็จพระจันโต และตัวท่านเนี่ย สมเด็จพระจันโตเนี่ยถ่ายทอดให้กับแค่บางคนเท่านั้นนะพี่ๆนะครับนี่ แล้วกล่าวต่อไปนะครับ จนกระทั่งนะครับปีพุทธศักราช 2411 หลังจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จ กลับมาจากทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ว่าก่อ ก็ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตนะครับการสูญเสียของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นในครั้งนั้นนะครับ เป็นที่โศกเศร้าของพระสงฆ์นิกรไทย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันโตพรหมรังสี ซึ่งมีความคุ้นเคยและสนิทสนมกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างมาก ท่านก็เก็บตัวเงียบเลย นะครับ และช่วงนี้เนี่ย สามเณรีณขณะนั้น จึงไม่ค่อย ได้ติดตามรับใช้สมเด็จพระจันโตพรหมราศีทักเท่าไหร่นะครับ คือกลับมาจากธุดงค์ก็แวะมาเยี่ยมเป็นครั้งเป็นคราว นะครับ เรามาพูดกันถึงนะครับว่าหลายๆคนสงสัยใช่ไหมว่าทำไม หลวงปู่ศรี นะครับวัดถ้ำเขาบุญนาคเนี่ยถึงได้มีอายุที่ยืนยาว มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่หลวงปู่ศรีท่านเดินธุดงค์ ไปในป่า แล้วหาทางออกจากป่าไม่ได้เรียกง่ายๆว่าหลงป่าพี่ๆนะครับก็ เดินทางเดินไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเดินวนอยู่ในเขาวงกตนะ ก็ไปพบเจอ กับคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง นะครับ เดินมาพบกับหลวงปู่ศรี แล้ว สามีภรรยาคู่นั้นก็ได้มอบ นะครับยาวิเศษ ให้กับหลวงปู่ศรีได้ฉัน หลังจากหลวงปู่ศรีฉันแล้วนะครับ ก็มีกำลังวังชา เรียกได้ว่าณขณะนั้นเนี่ยหลวงปู่ศรีเนี่ยท่านจะหมดแรงแล้วอะเรียกง่ายเหมือนคนกำลังจะสิ้นใจแล้วพี่ๆ นะครับก็ มีแรงขึ้นมานะครับก็เดินเหมือนเดินเหมือนคนวัยหนุ่มอะมีแรงกำลังเดินเดินเดินมาตลอดนะครับจนอะไรรู้ไหมพี่ จนเดินอยู่ไปอยู่ณท่ามกลางฝูงช้างตกมัน โหพี่ๆไม่อยากจะนึกภาพผมบอกเลยนะ พอไปอยู่ท่ามกลางฝูงช้างตกมันนะครับพญาช้าง ที่สังเกตเห็นหลวงปู่ศรีเนี่ย ก็ได้ทำการเดินเข้ามา ก้มหัวให้กับหลวงปู่ศรี เหมือนทำความเคารพอะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ช้างทั้งหลายทำร้ายหลวงปู่ศรี นี่จะเป็นที่มาไงครับว่าทำไมหลวงปู่ศรีถึงได้มีอายุยืนยาวมากเพราะได้รับยาอายุวัฒนะมาจากรุกขเทวดา นะครับเนี่ย พี่ๆลองดูนะครับผมถึงบอกไงครับว่าพระหลวงปู่ศรีเนี่ยเป็นพระที่น่าใช้ นะครับ แล้วชื่อท่านแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นมงคลมากนะครับนี่ อย่างรุ่นเนี้ยรุ่นมหาลาภ นะรุ่นอายุยืนนะ นี่ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นวะก็มีนะครับแต่ความนิยมเนี่ยเขาจะมากกว่า นะครับ สภาพผมเรียกได้ว่าพอสวยแล้วกันนี่ นะครับนี่ ไปหามาไว้ใช้กันนะพี่ๆเพื่อนๆนะครับนี่ เอาเป็นว่านะครับ วันนี้ก็ ขอกราบลาพี่ๆเพื่อนๆเท่านี้ก่อนนะครับยังไงฝากติดตามเมฆสาธุพระเครื่องนะครับทางช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วยวันนี้กราบลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องเลยนะครับขอบคุณครับ